เรื่องของยาเสพติดค่ะ ไปดูเรื่องของ สาม คดีใหญ่ที่เกิดขึ้นในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทางด้านตำรวจภูธรภาค ห้า มีการแถลงการจับกุม สาม คดีใหญ่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งประกอบด้วยการตรวจยึดบุหรี่ไฟฟ้าล็อตใหญ่ ทลายเว็บพนันออนไลน์ และคดีค้าประเวณีเด็กค่ะ ที่สำนักงานตำรวจภูธรภาค ห้า พลตำรวจโทกฤษฐาพลยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า แถลงจับกุมการกระทำความผิดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ รวม สาม คดี ประกอบด้วยคดีลักลอบขนบุหรี่ไฟฟ้าล็อตใหญ่ ผู้ต้องหาคือนายยุทธนา เป็นชาวอำเภอเมืองสมุทรปราการ ใช้รถยนต์กระบะตู้ทึบ ขับรถผ่านจุดตรวจด่านแก่งปันเต๊า ผลการตรวจค้นพบบุหรี่ไฟฟ้าจำนวน สามสิบสี่ ลังรวมประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบ ชิ้น มูลค่าประมาณ สามล้านหกแสน บาท ผู้ต้องหาให้การว่าได้รับการจ้างในกลุ่มไลน์ค่ะ ให้ส่งสินค้าจากบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ ส่งมายังอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ส่วนอีกคดีครับเป็นการเข้าจับกุมเว็บไซต์พนันออนไลน์ยูฟ่าวันซึ่งจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์ในทุกรูปแบบทั้งสล็อตคาสิโนเกมพนันและทายผลฟุตบอลออนไลน์ ในบ้านพักแห่งหนึ่งในอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายอิทธิพลชาวจังหวัดนครราชสีมาแสดงตัวเป็นผู้ครอบครองและผู้อยู่อาศัยตรวจค้นพบคอมพิวเตอร์มีการใช้งานอยู่โดยเครื่องแรกแสดงหน้าจอแพลตฟอร์มเว็บไซต์ส่วนอีกเครื่องแสดงหน้าจอโฟลเดอร์จัดเก็บรูปภาพเกี่ยวกับการโฆษณาเว็บไซต์พนันจากนั้นขยายผลการจับกุมเพิ่มเติมได้ที่อำเภอกำแพงแสเอ่ออำเภอสันกำแพงนะครับโดยได้จับนายเกรียงไกรเป็นชาวจังหวัดระยองและนายนรเทพชาวจังหวัดชลบุรีพฤติการก็คล้ายกับนายอิทธิพลคือมีคอมพิวเตอร์ใช้ในการเปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์ยูฟ่าวันเช่นเดียวกันครับ
คดีสุดท้ายค่ะ เป็นคดีการค้าประเวณีเด็กอายุ สิบสอง ปีกับ สิบสี่ ปีค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบจากการประกาศการประเวณีทาง อินสตาแกรม เจ้าหน้าที่จึงแฝงตัวเป็นลูกค้ากระทั่งได้ตัวเด็กทั้งสองคน ซึ่งถูกหลอกให้มาค้าประเวณี และสามารถจับกุมผู้จัดหา ซึ่งสารภาพว่าทำมานานแล้วนะคะ เมื่อขยายผลบัญชีลูกค้า พบว่ามีลูกค้าอยู่ในพื้นที่ทางใต้ประมาณ เจ็ดถึงแปด คน ถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว สอง คน โดยข้อหากระทำชำเรา และอยู่ระหว่างดำเนินคดีกับผู้ซื้อประเวณีเด็กในข้อหากระทำชำเราทุกรายค่ะ
ก็ถือว่าเป็นผลงานของตำรวจภูธรภาคห้าเกี่ยวกับสามคดีสำคัญที่ต้องบอกว่าเป็น